ขยับมาวัน
อาทิตย์ที่ 18 ตุลาเมื่อวานนี้ค่ะ
ย้อนภาพวันอาทิตย์ 18 ตุลา
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้องๆเขาก็
ยังยืนยันจะมีนัดหมายกันเอาพูดตรงๆ ทุกคนก็รอตั้งตารอเอ๊ะจะนัดกันกี่โมงรอบนี้
ครับ
แล้วนัดที่ไหน
แต่ กลยุทธ์การเขย่าขวดเขย่ามวลชนเขาสุดยอดเลยนะ
เขาให้โพสต์บอกตรงๆละ
เด็กๆเขาเริ่มจากการโพสต์ในโซเชียลมีเดียก่อน ด้
ภาพ
วยวาทกรรมด้วยศัพท์แสงที่สุดยอดเลย
ศัพท์วัยรุ่นเขารู้กันไง
คืองี้เขาเริ่มเขย่ามวลชนด้วยการโพสต์ภาพ หม้อข้าวเปล่าๆไปเป็นหม้อเปล่าๆหม้อแกง
หม้อมีน้ำ หม้อนั่นแหละมีหม้อมีเห็นมีเนี่ยมีหม้อใบหนึ่งอ่ะ
มีหม้อหนึ่งหม้อแล้วมีน้ำด้วย
มีน้ำข้างใน
แล้วมีบรรยายข้างบนว่า
เกียมตั้งหม้อรอโปรดติดตามการนัดหมายไม่ใช่แค่กรุงเทพแต่ทั่วประเทศ
อ๋อหม้อใส่น้ำตั้งอยู่บนเตาแก๊ส ถูกป่ะ
ใช่
แล้วก็บรรยายว่าเกียมตั้งหม้อรอโปรดติดตามการนัดหมาย สุดยอดจริงๆสุดยอดเด็กนี่สุดยอดจริงๆนะ เนี่ยสับขาหลอกจนตำรวจ
งงไปหมดเนี่ย ทำงงเนี่ยทำงงเนี่ย
ในเวลาต่อมาตกบ่ายแก่ๆบ่ายแก่ๆนี่เขามั่นใจนะเขาสามารถนัดม็อบล่วงหน้าแค่2ชั่วโมงเขามั่นใจว่าเขาเอาอยู่มั่นใจว่านัดล่วงหน้าแค่2ชั่วโมงพลึบ
แต่ขนาดนัดล่วงหน้าประกาศปุ๊บคนก็เริ่มทยอยมาแบบจากไหนไม่รู้นะภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะคุณดนัย
ทีนี้ จาก เกียมตั้งหม้อรอ ต่อไปก็คือ
ไปต่อไม่รอแล้วนะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและทั่วประเทศแฮชแท็กเพราะทุกคนคือแกนนำ แล้วก็มีข้อความจากภาพที่มีคนเยอะๆนะคะ
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆ
เราคือราษฎร
พอตกใกล้ๆเย็นสักนิดหนึ่ง ทางเยาวชนปลดแอกแล้วก็แนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมเขาก็บอกว่า
อ๋อนี่ตั้งแต่สายๆตั้งแต่สายๆเพราะเข้าไป
สายๆนะสายๆสายๆทางเพจเยาวชนปลดแอกกับเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์เขาบอกว่าเขาอาจจะถูกปิดเพจ
<laughs> เข้าตั้งแต่สายๆ ใช่
ดังนั้นเขาเปิดอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสาร
เขาเลยแจ้ง ค่ะ
ระหว่างกัน
ใช่ค่ะเป็นเทเลแกรม
เป็นระบบที่เรียกว่าเทเลแกรม
ใช่แล้วมีข้อความโพสต์สั้นๆบอกด่วนเราได้รับข่าวมาว่า DE คือกระทรวง DE อาจกำลังขอให้ Facebook ปิดเพจเยาวชนปลดแอกและแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วเขาก็มีสแกน
โอเคโอเค
QR code ให้
โอเค โอเคโอเคโอเคนะครับประมาณนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ
จากนั้นก็มี QR code ใครอยากเข้าไปเป็น member ของ Telegram ของกลุ่ม ราษฎรนะก็ให้สแกนที่ QR code จะเข้าไปได้เลยถูกไหม
ใช่แล้วแอดเข้าไปได้เลยใช่ค่ะอาจจะต้องสมัครนิดนึง
จนกระทั่งถึงเช้าวันนี้เห็นบอกว่ามีคนเข้าไปเป็น member ของ Telegram เนี่ยเกือบ 200,000 แล้วนะเกือบ 200,000 แล้วเกือบ 200,000 แล้วนะครับ
ค่ะ